ถูกฉ้อโกงไปแจ้งความเราจะได้ตังค์ไหม ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ การไปแจ้งความเนี่ยคือมีโทษจำคุก ตำรวจก็จะดำเนินคดีฟ้องไปยังอัยการ อัยการส่งไปยังศาล ขั้นตอนเนี่ยใช้เวลา แล้วสุดท้ายเราก็จะขอค่าเสียหายเข้าไปด้วย แต่ปัญหามีครับ ถ้าเกิดผู้ต้องหาหนีไป ไม่มาต่อสู้คดี คดีท่านเดินไม่ได้ติดหมายจับ ถามจริงๆอะ ที่ท่านแจ้งความอยากได้ตังค์คืนทำไมท่านไม่ฟ้องและยึดเงิน ถูกไหมครับ แล้วเงินเนี่ยมันมีเส้นทางการเงินน่าจะติดตามได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะไปติดจากใครมาที่ท่านเห็นอยู่บ่อยๆ แจ้งความแจ้งความแจ้งความ เอาจริงๆ ท่านอยากชนะคดีให้ลูกหนี้ถูกลงโทษ หรืออยากได้เงินคืน ถ้าอยากได้เงินคืนท่านต้องวางแผนอีกแนวนึง เงินอยู่ไหนสิ่งที่จะไปยึดอายัดได้คือฟ้องคดีแพ่ง แจ้งความตำรวจไปฟ้องคดีแพ่งด้วย ติดตามเส้นทางการเงิน ใครรับของโจร โอนไปยังใครยึดอายัดได้ต่อ อายุความ 10 ปีนะครับ ถ้าสุดท้ายท่านแจ้งความจำเลยยอมติดคุก แล้วท่านยึดทรัพย์ไม่ได้เพราะไม่ได้ฟ้องคดีแพ่งเข้าไปด้วย อันนี้ระวัง วางแผนดีๆครับ ถ้าใช่วางแผนก่อน อย่าเอะอะแจ้งความแจ้งความ มีแผนก่อนมีแผล ทวงฟ้องต้องได้เงินคืน จัดการลูกหนี้แม้ปิดหนีล้มละลาย มีแผนหมดครับ